ตอนที่ 388 ชื่อตอนว่าท่าทีที่หวาดกลัวของนินจาระดับ SS แต่ทว่าสภาพการของทั้งสองฝ่ายนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว ฝั่งของนินจาญี่ปุ่นมีผู้ใช้พลังระดับ S ที่ได้รับบาดเจ็บหนักถึง 4 คนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ แม้ผู้ใช้พลังระดับ S จากฝั่งของหลินเฟิงจะมีน้อยกว่า แต่ทุกคนก็ล้วนแต่มีจิตวิญญาณของนักสู้อยู่เต็มเปี่ยม วันนี้แหละฉันจะเลือดหัวของนายออก ในตอนนั้นเอง นินจาระดับ SS ก็จ้องมองไปยังหลินเฟิงด้วยสายตาที่เย็นชา ก่อนที่เขาจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแปลกๆ หลังจากได้ยินแบบนั้น หลินเฟิงก็กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงดูถูก ก็ขึ้นอยู่กับว่านายจะมีน้ำยาสักแค่ไหน ไหนให้คนเก่งๆของนายออกมาลองดูสิ ผู้ใช้พลังระดับ SS จ้องมองไปที่หลินเฟิง แต่ก็ไม่ได้โจมตีเขาในทันที และหลังจากมองอยู่ชั่วครู่แล้ว เขาก็ได้กล่าวขึ้น จำชื่อของคนที่ฆ่านายในวันนี้เอาไว้ดีๆล่ะ ฉันชื่อยามามุระ อึก เสียงหัวเราะพลันดังขึ้น เมื่อได้ยินชื่อ หลินเฟิงก็ถึงกับหลุดหัวเราะออกมาในทันที ก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้น นายรู้ไหมว่าความหมายในชื่อจีนของนายมันคืออะไร หลินเฟิงรู้มาว่าชื่อของคนญี่ปุ่นนั้นฟังดูแปลกๆอยู่แล้ว อย่างชื่อคอนโด ทานากะ คังจิง หรืออะไรทำนองนั้น แต่ถึงกระนั้นหลินเฟิงก็คาดไม่ถึงเลยว่าชายคนนี้จะมีชื่อว่ายามามุระที่มีชื่อจีนว่าซานเย่ ความหมายของมันก็คือคนหลังเขา ซึ่งทำให้เขาอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ในตอนนั้นเอง คนที่อยู่ฝั่งสมาคมป้องกันประเทศ ต่างก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาราวกับว่าพวกตนไม่เคยได้ยินชื่อที่ตลกแบบนี้มาก่อนเลย นินจาระดับ SS ที่อ้างตนว่าเป็นยามามุระที่ได้ยินเสียงหัวเราะเหล่านั้นดังขึ้น ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นโกรธขึ้นมา ขมวดคิ้วด้วยความอับอายอย่างเห็นได้ชัด ต่อมาร่างของยามามุระคนดังกล่าวก็ได้หายตัวไปจากตรงนั้น ฉับพลันดวงตาของหลินเฟิงก็ฉายแสงเงาวาววับ ยามามุระคนนี้คงต่อกรได้ด้วยยาก ทันทีที่ร่างของเขาหายไป หลินเฟิงก็ไม่รู้สึกถึงลมหายใจของเขาอีก อีกทั้งยังรู้ว่านี่คือทักษะของนินจาญี่ปุ่นที่เขาเคยเห็นมานานแล้ว แต่เพียงตอนนี้เขาไม่รู้จะจัดการได้อย่างไร ในขณะตอนนั้นเอง หลินเฟิงก็ไม่ได้นึกกลัวว่าเขาจะเข้ามาโจมตีอยู่แล้ว แต่ที่เขากลัวก็คือเจ้านั่นจะไปทำร้ายผู้คนจากสมาคมที่อยู่ข้างหลังของเขาต่างหาก นายท่านใช้พลังของข้าและคำรามให้เสียงตะโกนดังก้องทำให้ตัวของเขาสั่นสะเทือนซะ ในตอนนั้นเองเสียงของมังกรดำก็ดังขึ้นในจิตใจของหลินเฟิง ดีเลย จากนั้นหลินเฟิงก็ได้อ้าปาก ก่อนจะคำรามเข้าใส่ฝั่งชาวญี่ปุ่น ฉับพลันนั้นเสียงที่น่ากลัวของมังกรก็ได้ดังขึ้น และเสียงคำรามก้องนั้นก็ทำเอาคนญี่ปุ่นวิ่งไปมาจนหกเขมรตีลังกา คนที่มีพลังน้อยยิ่งมีอาการเจ็บหนักมากกว่าคนอื่นๆ พวกเขาต่างก็มีเลือดไหลออกมาไม่หยุด จนเป็นลมล้มไปกับอาการช็อกเพราะเสียงคำรามนั้น ในตอนนั้นเอง แรงสั่นสะเทือนก็ดังมาจากพื้นตรงหน้าของหลินเฟิง เขาจึงรู้ได้เลยว่านี่คือทักษะลับของนินจาญี่ปุ่นที่ชื่อว่ายามามุระ และก็ตกใจกับเสียงคำรามของมังกรดำจากหลินเฟิง จากนั้นหลินเฟิงจึงได้เห็นร่างร่างหนึ่งมาปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขาในทันที ซึ่งก็คือนินจาญี่ปุ่นระดับ SS นี่เอง แต่ทว่าในตอนนี้หลินเฟิงนั้นไม่ได้อ่อนแอเหมือนกับก่อนหน้านี้อีกแล้ว หลินเฟิงพ่นลมหายใจอันเย็นเยือกออกมา แล้วจากนั้นดาบสีทองก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เมื่อดาบโตนั้นปรากฏขึ้น นินจาญี่ปุ่นคนดังกล่าวก็ถึงกับอึ้งไป ราวกับว่ากำลังเห็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ ก่อนที่เขาจะร้องครางออกมา บ้านน่ะ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ฉับพลันดาบยาวในมือของยามามุระก็พันจ้วงลงมา และดาบของหลินเฟิงก็แทงขึ้นไปบนฟ้า หลินเฟิงตวัดดาบทองของเขาออกไป ในจังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามตวัดดาบยาวเข้ามาหาเช่นเดียวกัน ทั้งสองต่างก็เข้าปะทะกัน จนคนทุกคนที่อยู่ณตรงนั้นสัมผัสได้ถึงพลังที่น่ากลัว ร่างของพวกเขาสั่นไปมา และแต่ละคนก็ร้องลั่น ร้ายกาจจริงๆ พลังงานที่ทรงอานุภาพต่างก็ทะลักออกมา จิวหยาถึงกับอึ้งไปจากการต่อสู้ของหลินเฟิงและยามามูระ ในฐานะหัวหน้าสมาคมป้องกันประเทศ ตัวตนและเซนส์ส่วนลึกของจิวหยานั้นย่อมสูงกว่าคนอื่นๆอยู่แล้ว แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เธอเองก็ยังไม่เคยเห็นการต่อสู้ที่ทรงพลังอย่างหลินเฟิงและยามามุระมาก่อนหน้านี้เลย หลินเฟิงล่อนลงมาถึงพื้น เท้าทั้งสองข้างของเขาพันไถลมากับพื้นเป็นทางยาว จมลึกลงไป ในขณะเดียวกัน ร่างของนินจาญี่ปุ่นที่ชื่อยามามุระก็กระเด็นปลิวออกไปด้านหลัง แล้วกากเลือดออกมากลางอากาศแบบนั้นเลย เป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน นี่แกมีวัตถุชั้นเลิศที่ทรงพลังอยู่ในมือของแกได้ยังไงกัน นินจาคนดังกล่าวมองออกไปที่ดาบสีทองในมือของหลินเฟิงอย่างอึ้งๆ เมื่อหลินเฟิงได้ยินแบบนั้น เขาก็ถามออกไปอย่างงงๆ วัตถุชั้นเลิศงั้นเหรอ หลินเฟิงไม่เข้าใจเรื่องวัตถุชั้นเลิศหรอก แต่ทันใดนั้นเอง มังกรดำก็ได้อธิบายให้กับเขาฟัง แม้แต่อาวุธวิญญาณระดับ SSS ก็สามารถกลายเป็นวัตถุชั้นเลิศได้ โดยที่อาวุธวิญญาณทั้งหมดจะเรียกกันว่าวัตถุ เนื่องจากความสามารถที่ไม่มีใครรู้ และไม่สามารถคาดเดาได้ ดาบทองคำเล่มนี้ หลินเฟิงได้รับมาจากจักรพรรดิอูซาง จากดินแดนเร้นลับนั่นเอง และอีกอย่างสภาพการขององค์จักรพรรดิอูซางในช่วงที่รุ่งเรืองนั้น ก็ดูจะไม่ได้ไปกว่าระดับ SSS เลยทีเดียว ดังนั้นอาวุธของเขาก็จะต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่เพียงการโจมตีเดียวก็เล่นเอายามามุระบาดเจ็บได้เลยทีเดียว ทั้งๆที่หลินเฟิงไม่ได้โจมตีแรงขนาดนั้นเลย แต่พลังของดาบเล่มนี้กลับมีมากถึงขนาดนี้ นี่จะต้องเป็นพลังของดาบสีทองเล่มนี้แน่ๆ แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้หลินเฟิงแปลกใจอีกก็คือ อาวุธวิญญาณของยามามูระเองก็ไม่ใช่ของเล่นๆเช่นเดียวกัน เพราะมันดูไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย หลังจากที่สู้กับหลินเฟิง นี่ถ้าเป็นอาวุธวิญญาณธรรมดาธรรมดาคงถูกฟันเข้าไปแล้ว และก็คงได้แยกจากกันเป็นสองส่วนไปแล้ว พลังของหลินเฟิงในตอนนี้ตามทันเขาแล้ว และหลินเฟิงก็ใช้ประโยชน์ในขณะที่คู่ต่อสู้ของตนบาดเจ็บฉวยโอกาสโจมตีเขาในทันที ไม่อย่างนั้นล่ะก็ ถ้าพลังของเขาฟื้นกลับมา มันก็คงจะจัดการได้ยาก ยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่หลินเฟิงกลายร่างเป็นสัตว์วิญญาณก็มีจำกัด ถ้าหลินเฟิงไม่จัดการเอาชนะเขาตั้งแต่ตอนนี้ กว่าที่หลินเฟิงจะกลายร่างได้อีกที พวกเขาทั้งหมดก็คงได้กลายเป็นศพนอนฝังอยู่ในพื้นดินไปแล้วแน่ ทันทีที่หลินเฟิงตวัดดาบทองในมือของเขาเพื่อฟันออกไป ยามามูระก็เริ่มแสดงออกให้เห็นถึงความรู้สึกกลัว ยิ่งไปกว่านั้น พละกำลังของเขาทั้งสองคนก็เป็นถึงระดับ SS ทั้งคู่ ความแตกต่างก็มีไม่มาก แต่ทว่าพลังของดาบสีทองที่หลินเฟิงถืออยู่นั้น มันน่ากลัวมากๆ พลังที่เพิ่มขึ้นในดาบเล่มนั้นทำให้เขาถูกหลินเฟิงจัดการได้อยู่หมัด หลินเฟิงจู่โจมเข้าไปในทันที จนนินจาญี่ปุ่นถึงกับถอยหลบไป ไม่กล้าสู้กับหลินเฟิงอีก แต่การโจมตีโดยการป้องกันจะดีที่สุด การโจมตีของหลินเฟิงนั้นดุดันขึ้นเรื่อยๆ จนทำเอาคู่ต่อสู้คนดังกล่าวต้องซ่อนตัว หลังจากที่ผ่านไปหลายยก นินจาคนดังกล่าวก็เริ่มไม่ไหว เขาไม่ได้พ่ายแพ้แก่หลินเฟิงหรอก แต่ที่เขาพ่ายแพ้ก็คือ ดาบทองคำที่อยู่ในมือของหลินเฟิงต่างหาก และดาบชั้นยอดของเขาก็เกิดมีช่องโหว่เล็กๆขึ้นมา คนอื่นอาจจะไม่เจอ แต่หลินเฟิงกลับมองเห็นได้อย่างทะลุปรุโปร่ง